คือหนังเรื่อง 4 King เนี่ยมันกำลังมาแล้วพอได้เห็น title นะแล้วก็เป็นรุ่นน้องเราที่เป็นผู้กำกับด้วย
อืม อืม
แล้วก็เป็นพรรคพวกเราหลายคนที่ว่าตอนแรกติดต่อมาให้ Sillyfools เนี่ย เฮ้ยพี่ทำสกอร์ให้หน่อยได้ไหมโอ้โหเราไม่กล้ารับปากกูไม่เกิดมาเกิดจากท้องพ่อท้อง
โอ้พี่หรั่งทำสกอร์ทำยากนะ
ครับจากท้องพ่อท้องแม่พวกเราไม่เคยทำเลย
ทำสกอร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำเพลงประกอบนะทำสกอร์หมายถึงว่าเวลาเขายกพวกตีกันอ่ะ
บิ้วยังไงโอ้โหตายเลย
มันจะต้องมีเพลงตุงตุงตุงเออมันเยอะแยะไปหมดอืม
มันยาก เราก็เลยไม่กล้ารับปากแล้วทีนี้ก็เลยแบบ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าแล้วก็
แต่บอกเขาไว้ตรงนี้นะถ้ามีเรื่องใหม่โอเคไหม
ตอนนี้ฉันมี power นะมีเขาเรียกอะไรไฟนะ
อ่า มีไฟแรงกล้า
ฉันอาจจะรับปากนายก็ได้
ในช่วงที่พี่หรั่งไป
ไม่ตอนนั้นกูห่อเหี่ยวเหี้ยมาไม่
ไม่ในช่วงที่พี่หรั่งขึ้นดอยไปอ่ะไปแจกของให้เด็กๆน่ะผมก็เพิ่งมีโอกาสเปิดดู YouTube Facebook เนี่ยครับแล้วก็ไปเจอ 4KING
คุณเรียนอะไร
เดี๋ยวที่อย่าพึ่งเนี่ยกูเล่าก่อนโอ้ยเหี้ยนี่มึงจะตี
ไอ้เหี้ยขึ้นแล้วเฮ้ยมันต้องอิน
ชิบหายจะตีท่าเดียวเลยไอ้เหี้ยให้กูเล่าให้ฟังก่อนปะโท
แม่
โอ้โหมึงจะเดินแรงอย่างเดียวเลยเดินมาเบาบ้างก็ได้เพื่อนเอ้ย
ครับ
ระหว่างนั้นผมก็เปิด YouTube ดูแล้วก็ผมก็เห็นไอ้ trailer หนัง 4KING ผมดูไปปุ๊บผมก็เฮ้ย หนังเรื่องนี้มันสนุกอะดู
นะ
แค่ดู trailer ก็
อยากดูไส้ในแล้วว่ามัน
แล้วพอวันเนี้ยพอพี่หรั่งกลับมาปุ๊บเราเพิ่งเจอกันวันนี้นะวันที่ไลฟ์นี่แหละเราเพิ่งเจอกันแล้วพี่หรั่งก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็เลยมาหยิบยกเรื่องนี้มาพูดกันว่าอ้าวทำไม 4KING
แขนซ้ายสักหมีมีกำลังนะอยากหวดนะอยากหวดไม่ใช่แล้วก็
เพราะว่าทีมงานเป็นพวกเราด้วยใช่ไหมอ่ะ
คือ ใช่แล้วก็ โดยชีวิตที่ผ่านมาเนาะในวัยเด็กของกูตอนกูอายุ16ที่เข้ามาเรียนกรุงเทพครั้งแรกเนี่ย
อืม
ตอนที่เข้ามาอยู่เทพศิรินทร์แล้วก็มีโอกาสได้เกือบ เขาเรียกอะไรเหมือนกับมีเรื่องมีราวกับ 4KINGS นี่แหละหนึ่งในโรงเรียนสถาบันเนี้ย 4สถาบันเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ผมไม่รู้นะ 4KING หนึ่งมีใครบ้าง
หนึ่งมีบูรณพล
บูรณพล ผมเดานะ
สอง
ผมว่าต้องมีอินทลักษ์
เขาเรียกอินทละ
อินทละอ่ะสามต้องมี
ประชาชื่น
และสี่
กนก
โอ้โห ตัวแรงทั้งนั้นนะ
แม่ขึ้นกนกตัวแรงหมด
เออ
สนุก
ใช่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 
ผมว่าสนุกเรื่องนี้สนุกก็คือมันมีชีวิตชีวาของมัน
อ่ะแล้วมันไม่คิดที่ขั้นพอพี่หรั่งบอกว่าพี่หรั่งเข้ามา เรียนอ่ะแล้วทำไมนะ
มันเป็นปีแรกที่แบบว่า กูเข้ามาเรียนในกรุงเทพเนาะแล้วก็ กูก็เห็นตอนนั้นอยู่ที่ดินแดงเว้ย อาศัยอยู่ที่ดินแดง แถวแฟลตไอหลังแฟลต8ชั้นกูจะอยู่แถวหลังไอ้โบสถ์แม่พระฟาติมา
อ๋อแฟนประชั้น อืมอืม
เสร็จแล้วในกำแพงของมันจะมี3ซอยที่บ้านอะเวลากูเดินเข้าซอยนี้ปุ๊บมันก็จะแตกออกเป็น3ซอยว่ามีซอย1ซอย2ซอย3กูอยู่ซอย 3เสร็จแล้ว
อืม
เวลาที่เรามองไปที่กำแพงที่อะไรเนี้ยมันก็จะมีเขียนแต่ว่าอินทละ อินทละเต็มไปหมดเลยก็แบบกูก็ไม่รู้หรอกอินอะไรอินมันก็คงเด็กที่ไหนมาพ่นอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ไปอยู่ไป ก็ไม่ได้มีอะไรกูว่า เตะบอลของกู
แล้วที่พี่หรั่งเล่าเมื่อกี้ว่าแล้วมันไปบวกกับ 4KINGS ได้ยังไง
การบวกกับ 4KINGS มันจะเป็นอย่างนี้ วันนั้น มันเป็นแมตช์ที่เทปที่แล้วกูเล่าที่แม่กูตาย
อืม
แล้วก่อนวันรุ่งขึ้นอ่ะกูจะต้องเป็นแมตช์ชิงชนะเลิศกทมตอนนั้น ปีที่กูเข้ามาอยู่กูครองแชมป์หมดเลยเว้ยแล้วกูเสียดายกูไม่ได้ลงแมตช์ของกรมพละ
อืม
กูต้องกลับไปงานศพแม่เสร็จแล้วกูกลับมาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีอีกแมตช์หนึ่งที่ต้องแข่งแล้วก็ต้องซ้อมแล้ววันนั้นกูลืมสตาร์ทกูก็กลับบ้านไปที่ดินแดงเนาะ นั่งรถสาย73กลับมาบ้านปุ๊บแล้วมันมาตอนแบบช่วง น่าจะ 4-5 โมงเอ้ยไม่ 4-5 โมงมาเร็วหน่อย เสร็จแล้วก็มาเจอแก๊งหนึ่งเขานั่งอยู่กันเต็มเลยเป็นเด็กใส่กางเกงยีนใส่ เสื้อเชิ้ตสีขาว แต่ช็อปบางคนก็เป็นสีเอ้ยตอนนั้นน่าจะยังไม่มีช็อปนะมันจะเป็นเสื้อประมาณนี้แล้วบางคนก็เป็น สีน้ำเงินเข้มๆเลยอ่ะ เป็น
เกงยีนเหรอ
ไม่ใช่กางเกงยีนกางเกงอะไรที่เป็นนักเรียนช่างกลอ่ะ
อ๋อเวทปอยต์
เขาเรียกเวทปอยสีน้ำเงินเหรอใส่พวกนี้ก็นั่งกันอยู่ประมาณ10กูว่ามีถึง15คน
เวทปอยต์สีน้ำเงิน
แล้วอยู่แล้วเสือกมานั่งกัน มารวมกันตรงซอย3ปกติมันจะมี3ซอยใช่ไหม
อืม
แล้วมานั่งปุ๊บกูก็รีบปุ๊บก็หืดก็หอบกลับมาบ้านพอ มาถึงปุ๊บแบบ ผ่านพวกนี้ไปปุ๊บอะกูก็ใส่กางเกงขาสั้นใช่ไหมเด็กนักเรียนตอนนั้นมาแล้วก็ไม่เคยเจอคนพวกนี้เนาะ มาถึงมันก็มีเสียงหนึ่งไอ้แม่ ไอ้แม่ ปุ๊บเราก็ ใครเหรออะไรปุ๊บอะไรเงี้ยเราก็
อืม
หันไปปุ๊บมันก็มีตัวหนึ่งไอ้หัวฟูๆมึงนั่นแหละมันก็ทำงี้เนาะแต่ว่าเพื่อนเขานั่งเยอะมาก นั่งปุ๊บเราก็ โหเฮีย โคตรโกรธเลยกูไอ้เฮียแม่กูเพิ่งตายนะไอ้สัตว์
อืมอ๋อมันคำนี้มันโดน
มันด่ามันโดนใจมากกูแบบแต่ว่า หนังในชีวิตจริงมันไม่มีนะไอ้น้องทุกคนพี่จะบอกเลยนะ เลี่ยงได้เลี่ยง แล้วกูเลี่ยงเลย
อืม
อย่าไปแบบอะไรมึงด่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมึงตายดิไอสัตว์เขาอยู่กันเป็นสิบสิบเรามีแต่ตายกับตายมันไม่มีพระเอกในชีวิตจริงเลี่ยงเลยน้องเลี่ยงไป
อืม
กูเข้าบ้าน ไปเอาสตาร์ทอ้อมออกอีกซอยหนึ่งพวกมันนั่งตปกติกูอยู่ซอย3นี้นะกูก็ต้องอ้อมออกมันจะมีซอยตัดด้วย
อืม
ทั้ง3ซอยกูก็เลี่ยงออกไปแล้วก็กูไปขึ้นรถกลับไปซ้อมบอลกูต่อเสร็จแล้วเจ็บใจมาตลอดเวลา ผ่านมาอาทิตย์หนึ่ง
เจออีก
ไม่กูจำไอ้คนนี้ได้ จำมันได้แบบติดตาด้วยทรงมันแหละกูแค้นมันมากกูแบบ แล้วกูก็เดินเสือกกูก็เสือกทะลึ่งเดินผ่านซอย2นะกะว่าแบบไปซื้อน้ำเป๊ปซี่แดก สักถุงมาก่อนเข้าบ้านอะไรเงี้ย
อืม
เย้
เจอ
โชคชะตาพาเจอกันมันนั่งแดกอยู่คนเดียวเลยนั่งดูดเป๊ปซี่อยู่อย่างเงี้ย ปุ๊บแล้วแม่งใส่ปุ๊บแล้วชุดมันเลยปุ๊บอะกูเข้าไปเลยโหกูเห็นปุ๊บกูขึ้นเลยเดินปีเข้าไปหาเลย ว่าไงแอม
อ๋อ
มึงเก่งนักเหรอ มึงจำกูได้ใช่ไหมวันมึงนั่งเป็น10 คนมึงเก่งมากเลยมึงลุกขึ้นมาแล้ว ต่อยกูตัวต่อตัว
เออ
มือเปล่านี่แหละมึงลุกมาเลย โหแล้วก็ไออีที่แกขายน้ำอารมณ์นะแกก็วิ่งมาโว้ยล้างยาอย่ายุ่งกับหรืออะไรเงี้ยแบบก็แยกไปแบบมันด่าแม่ผม
อืม
แล้วก็ตอนมันอยู่มันเก่งมากเลยมันแบบ
อืม
อยากแบบเคลียร์กันอะ เสร็จแล้วก็ไม่ไรมันก็ไม่ลุกมานะกูก็แบบไอ้เฮียนี่ก็ไม่ลุกปกติมึงน่าจะ เอากับกูนะมันน่าจะหัวแล้วแต่ตอนนั้นกูรู้สึกว่าร่างกายกูแข็งแรงอะกูแม่งพร้อมบวกอะเราออกกำลังกายนะปุ๊บ
มันน่าจะหวดนะเออ พร้อมบวกครับเป็นไง
กูก็กลับบ้านไม่แต่ว่ากลับบ้านก็ไม่เป็นไร
พร้อมบวก
เดินแรงเลยเดินแรง
เดินแรงกับพร้อมบวก
ทีนี้แต่ว่าพอไปเปิดศึกกับเขาอย่างนั้นอ่ะเขาพวกเขาเยอะ
เออ
เขาคุมซอยหมดใช่ไหมล่ะตายแล้ว
อีกวันหนึ่งทำไง หนี
หนีอะไรไอ้สัส มึงจะให้กูหนีไปเลยละบ้านกูอยู่นั่นน่ะ
เออแล้วอีกวันทำไงอ่ะ
ไม่กูก็เมื่อก่อนเว้ย ตอนนะกูบ้าบุสลีกูเล่นกระบองสองท่อนอย่างนี้นะ
เออ
ตีอย่างเงี้ยกูเอากระบองสองท่อนไปโรงเรียนด้วย กูก็เหน็บใส่กระเป๋า แล้วก็ไปโรงเรียน หลังจากที่เปิดศึกไอ้เหี้ยเนี่ยกูเอาไปเลย
มอะไรนั่นน่ะมสาม
กูม .4 ม .4 ม.4
มสี่
เสร็จแล้วพอกูไปโรงเรียนปุ๊บ แม่งก็ไม่เกิน3 วันพวกมันมาดักกูเลยเว้ย
โอ้โหมันคงไปบอกเพื่อนมันอ่ะ
โอ้โหมันมาดักเลยมันมาเลย
ไอตัวนั้นแม่ง เออ
มันมาปุ๊บกูเข้าซอย2เสร็จปุ๊บอ่ะ มันก็จะเป็นซอยแยกเลี้ยวอย่างนี้เนาะแล้วก็ตรงไปอย่างนี้แล้วปุ๊บกูเลี้ยวอย่างนี้แล้วก็บ้านกูอย่างนี้มันอยู่กัน3 คนนี้อยู่งี้เลยไอ้นี่ก็นั่งดูดเป๊ปซี่รอกูเลย
อืม
แม่เอ้ยกูก็เอาแล้วสวยแล้วแต่กูคิดไว้อย่างหนึ่งนะแผนกูมึงรู้ป่ะว่ามึงลองถามเลยว่าแผนกูคิดยังไงนี่
อ้าวแผนคุณคิดยังไงครับ
คุณเนี่ยไม่เป็นคุณวันนี้คุณตกเรื่องสัมภาษณ์นะ
อ๋ออ๋อผมจะไปรู้หรือผมจะได้ผมคิดว่ามึงโดนกระทืบตายแล้วผมจะถามคุณว่าแล้วคุณสู้เขายังไง
นี่แหละ
เออ
มันเป็นความเฉลียวฉลาดของฉัน
นี่ให้คนอื่นเขาบอก อย่าเพิ่งเออไอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ
ไม่ใช่กูก็คิดอย่างนี้
แล้วคุณทำยังไงครับวันนั้น
ไม่มันไป
ว่ามึงเห็นแล้วมึงเห็นมันดักมึงหลายทางแล้ว
ปุ๊บมันมี มันดักกู3 ทางเนาะ
เออ
มันมีมุมหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่ดักอยู่พอกูเดิน กูก็รู้แล้วแล้วกูก็คว้าไอ้นี่
กระบองสองท่อนมึงมา
สบองสองท่อนกูไว้เสร็จแล้วเนี่ย
บุสรี
กูคิดอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะที่จริงทำอย่างนี้นะ เวลาเราสู้ใครถ้าเรามีแรงนะมัน3 คนเราไปปะทะแบบบู๊ก็เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยไม่มีทาง
ต้องทีละคนเหรอ
เว้ยเนี่ยมึงเนี่ยไม่รู้
ไม่รู้เลยต้องเอาหมดทีเดียวพร้อมกัน
กูเป็นนักบอลไอ้ต่อกูต้องทำไง
อ๋อให้มันวิ่งตาม ไอ้เหี้ยเขาเรียกวิ่งหนี แต่ว่าหนีไม่ตั้งหลักแล้วค่อยเล่นมันทีละคนเวลามันเหนื่อ่ย
ใช โหไอ้เฮียนี่แม่งรู้แผนกูมันต้องอย่างนี้ล่อมันวิ่งพามันวิ่งเฮ้ยกูไม่สู้สู้พามันวิ่งนะวิ่ง
แล้วมันก็วิ่งตามกันหมดเหรอ
ไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ใจกูอะกูคิดว่ากูจะพามันทำอย่างนี้แหละเพราะว่ากู
คือวิ่งทีละคนอ่ะ
พามันวิ่งที่20 โลอ่ะมึงคิดดูมันจะวิ่งตามกูทันไหมล่ะ20 โลอ่ะกูวิ่งได้สบายเลย
เออ
กูเอาแค่วิ่งรอบ3 ซอยปุ๊บเนี่ยมันแฮกปุ๊บกูเข้าใส่เลยตึงตึงตึงไอ้เหี้ยพวกนี้เนี่ยจบ แม่งปุ๊บ คือแผนเลยนะแผนที่วางไว้คืออย่างนี้เลยปุ๊บแล้วพอไปถึงไว้ไอ้เฮียนั่นแม่งอยู่มุมหนึ่งมันถือเข็มขัดรอกูเลย
ดึงออกมาชวบ
กู
กะหวนมันด้วยหัวมันขัด
ก็ไม้กูก็เหน็บปุ๊บกูมาเดิน แขนสักชาติราชสีห์ไอ้เหี้ย
คือไม่รู้ละมีอะไรบ้าง
ไม่รู้แล้วก็ผ่าน
แต่ไอ้นั่นดึงเข็มขัดแล้ว
ไอ้นี่มันนั่งมันไอ้ตัวโจทย์กูนะไอ้หัวฟูเนี่ยมันนั่ง แต่เดี๋ยวกูจะเล่าให้มันฟังไปอันหนึ่งเดี๋ยวจะขอนี่ก่อน
มันน่าจะยังอยู่ไอ้ตัวนั้นอ่ะ
มันก็นั่งดูดน้ำนะมันก็ปุ๊บเลงมันก็มองแล้วก็แต่กูเห็นแล้วว่ากูโดน3 คนแน่ แต่กูผ่านในที่นี้ไปได้กูก็ปุ๊บกูมองหน้ามัน เฮ้ยมันก็ไม่ลุกเว้ย พอมันไม่ลุกกูก็เดินเดินต่อกูก็เดินเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้าบ้านเฉยเลย กูก็รู้แล้วว่าสุดท้ายเฮ้ย กูอยู่สบายแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าหลังจากที่วิ่งแล้วเหรอ
ไม่วิ่งมันไม่วิ่งมันเกิดอย่างนี้
ยังไง อ๋อแผนคือการวิ่ง
แผนในหัวคือการวิ่งว่าถ้าเกิด
คือแผนว่าถ้าเกิดมึงใส่กู
ใช่ถ้าเกิดไปปุ๊บมันลุกปุ๊บมันตีกูเลยปุ๊บมันเอาเพื่อนมันลุมตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ย
กูจะวิ่ง
กูจะพามันวิ่ง
ก่อนแล้วก็ถ้ามึงเหนื่อยปุ๊บกูจะรู้กูจะค่อยตีมันทีละคน
วิ่งวิ่งปุ๊บ ใช่ กูก็ไม่อะไรกูแค่เดินแล้วกูก็ระวังแค่กูระวังตัวผ่านนี่ไปได้ผ่านนี่ไปได้กูก็เข้าบ้านพอเข้าบ้านเสร็จกูก็รู้แล้ว พวกมึงแม่ง ไม่ใช่ละก็คือมึงไม่เราไม่มีเรื่องกันละมันคือมันจบแล้ว นี่
ไม่เขาอาจจะเห็นว่าเป็นคนแถวนี้เหมือนกัน
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูเพิ่งไปด่ามันไอ้แม่
ไม่ใช่ไงหมายถึงว่าสุดท้ายก็เป็นคนแถวเดียวกันไงก็เลยไม่มีเรื่องซึ่งกันและกันดีกว่าไง เพราะมันด่ามึงก่อนในประเด็นน่ะเขาเนี่ยถ้าเอาจริงเขาผิดนะ
ไม่ใช่แล้วกูจะบอก เรื่องนี้ให้น้องๆฟังบ้างอย่างหนึ่งรู้ป่ะ คือสิ่งที่กูรอดมาได้เนี่ยกูว่ามันเป็นความละอายของไอ้เหี้ยเนี่ย
ว่ามันไปว่ามึงก่อน
ไม่แล้วกูตอนที่กูไปว่ามันเราอยู่กันวันบายวัน
อืม
หนึ่งอย่างตอนที่มันอยู่15 คนอ่ะกูสู้ไม่ได้หรอก
อืม
แต่ตอนที่มันด่ากูเนี่ยอย่างหนึ่ง บางทีอ่ะถ้าเราเกลียดกันโกรธกันจริงนะเราต่อยกันด้วยมือแบบลูกผู้ชายสู้กัน2
อืม
คนนะมันจะจบแล้วมันก็อย่าเอามีดอะไรไปไล่แทงกันเลยแต่ถ้าวันนั้นกูตีกับมันอ่ะกูว่ามันแทงกูตายนะ ถ้ากูแบบหืออ่ะ
หมายถึงว่าถ้ามันมีหลายคนน่ะเหรอ
นึกป่ะ เราอย่าไป คือ
ใช่
อยากจะสอนนะว่า
ไม่ผมว่าอย่างนี้
มันมีข้อดีอะไรในเรื่องพวกนี้หลายอย่าง
ผมว่าอย่างนี้พี่หรั่งผมว่าอย่างนี้ เจนนั้นอ่ะอาจจะไม่มีแทงหรอก
โอ้ยมันแทงไอ้เหี้ยยกได้ไหม ไม่โหดกว่า
อ่ะ ก็แทงบ้างไม่แทงบ้างผมว่านะเพราะว่า แต่พอเจนนี้มันไม่ใช่แทงเนี่ยมันยิงกันเลยอ่ะ
แล้วมึงรู้ป่ะไอ้ต่อไอ้ขอกูเล่าอันนี้เนาะ
คือ
กูก็ พอกูอยู่ไปปุ๊บเนี่ย ไอ้คนคนนี้ มันก็ยังฝังอยู่ ในจิตใจกูนะ
อืม
ที่มันมาด่าแม่กูแบบแล้วแม่กูเพิ่งเสียแล้วกูก็ฝังแล้วกูก็
ขี้
ที่จริงกูอยากต่อยกับมันนะ
อืม
โดยที่แบบ
ได้รู้ไปเลยฮะ
ได้รู้ไปเลยแล้วก็ มันมีช่วงหนึ่งที่เราดังเลยด้วยนะ
อืม
กูขับอัลฟาโรมิโอเข้าซอย ที่กูเคยอยู่ซอย1ซอย2กูก็ขับวนเข้าไปเพื่อกูจะเจอว่า จะดูว่ามันห่างไปเป็นแบบนั้นนะ
อืม
ทั้งหมดเรื่องพวกนี้มันผ่านมา33ปีนะ
อืม
แต่ในตอนที่มันผ่านไปสัก10ปีกูก็
ย้อนกลับไป
การแก้แค้น10ปีไม่สาย เข้าไปเจอหรือว่าเราไปดูได้เราได้เปรียบเลยนี่ เราอยู่ในที่ที่แบบเราเห็นแล้วเราไปทำอะไรก็ได้อะแล้วก็เข้าไปกูแค่ขับรถเข้าไปดูมึงอยู่ยังไงบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เจอมัน แต่ถ้าวันนี้กูจะอยากจะบอกมันว่าเหมือนกับ ไม่เหมือนจะ4KINGS นะ ถ้าเราต่อยกระชับมิตรกันอ่ะเพื่อมาล้างแค้นอ่ะใส่นวมแล้วต่อยกันไอ้ แม่กูว่ามัน
หมายถึงตอนนี้เหรอ
ตอนนี้อยากต่อยกับมัน ต่อยกันแบบกระชับมิตรก็ได้ใส่นวมเนี่ยต่อย
มันมีอยู่สองอย่างคนที่พี่หรั่งพูดถึงเนี่ย
เนี่ยมึงดูหน้ากูดีๆไอ้ผมฟู
เหรอมึงว่ามันจำมึงได้ฮะเอางี้
กูว่า ไม่มันไม่รู้หรอกว่าตอนนี้กูมาเป็นไอ้มือเบสเทปไอ้
ไม่แต่ กำลังจะพูดอย่างนี้กำลังพูดว่าถ้าคนที่ดูอยู่แล้วจำเรื่องนี้ได้เนี่ยเราไม่ได้จะหาเรื่องนะแต่หมายถึงว่า
ใช่
แค่ว่าถ้าเกิดย้อนคือจริงๆแล้วไม่ต้องมาต่อยกันก็มาเจอมาพูดคุยเหมือนเดิมก็ได้แต่ถ้าอยากสนุกเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก
ว่าทำไมมึงด่าแม่กูตอนนั้น
10 Fight 10 เหรอที่มาแบบมาต่อยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไอ้นี่บวยวัดอย่างนี้แหละอยู่ข้างฝาอย่างนี้แหละ
มวยบ้านอย่างนี้เลยเหรอ
แต่ฉันก็แอบที่คิดถึงนายอยู่นะ
เฮ้ยโหนี่คุณเปิดศึกเหรอ
ไม่เปิดเชื่อไม่ใช่
ฮะ
หมายถึงเล่าไปเนี่ย
เรา คือไม่เมื่อกี้ที่ผมจะพูดแบบนี้ว่าบางทีอ่ะเขาอาจจะยังอยู่ หรือบางทีเขาอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะเป็นรุ่นพี่พี่หลังหรือเปล่าหรือรุ่นเดียวกันตอนนั้นอ่ะ
กูว่าน่าจะรุ่นเดียวกันเพราะว่าชุ
รุ่นเหรอ ม .4 เขาอาจจะปีเต็มที่ก็ไม่น่าเกินม.6
ด ไม่ใช่กูก็ แต่ขอกราบขอโทษเด็ก ของ4KINGS ด้วยนะเหมือน กูไม่เข้าไม่รู้ว่าอยู่อินทระหรือกนกเนาะ
อืม
คือกลุ่มเนี้ยอยู่สองโรงเรียนนี้แน่นอน
แต่อยู่สองโรงเรียนนี้แน่ๆใช่ไหม
ใช่กำแพงของที่กูอยู่ทั้งหมดอ่ะเป็นชื่อพวกนี้หมดเลยอยู่มันก็พ่นกนกเป็นไออินทระแต่อินทระจะเยอะกว่า เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราจะไปพาดพิงแบบนั้นไม่ได้นะผมแค่มีปัญหากับ
แล้วตรงนั้นตรง
คนคนนี้ที่เขาด่าแม่ผมก่อน
แค่เรื่องวันนั้น
แต่ว่ามันจะผ่านไปแบบนี้แต่ว่า ถ้าในใจตอนนี้ ถ้าต่อยกันสักครั้งก็ดีเหมือนกัน
เฮ้ยจริงเหรอ
เออกูยังโกรธมันอยู่นะ
ไอ้ชิบะ
ไว้จริงๆ
ไอ้เชี่ยมึงแค้นฝังนี่มันเกิน10 ปีเมื่อกี้ที่มึงบอกแค้น10 ปีก็ไม่หายนี่30 ปีนะก็ยังไม่หายเหรอ
ก็ฉันไม่ได้อโหสิกรรมให้คนนี้ไง
ไอ้เหี้ยเขาอาจจะแก่ง่ายกว่าเราแล้วก็ได้
ไม่เป็นไรก็ต่อยกันสักหมัดสองหมัดอ่ะ
เอางี้เอาผมพูดแทนดีกว่าไม่ต้องต่อยกันแต่ถ้าคุณเป็นคนคนนั้นที่จำเรื่องนี้ได้
เออทักมาหน่อย
ทักมาดีกว่ามาคุยกันดีกว่านั่ง
ทักมาหน่อยเออมา นั่นน่ะ
มาพูดคุยกันยังน่ารักดียังมี
ไอ้เหี้ยไม่มีใครกดไลค์กดแชร์ <laughs> มีแต่คนด่ากูแน่เลย
มีใครด่าเลยไหมครับ
เอ้ยฉัน4KINGS นะ